เวลาวาดรูปก็จะพูดเยอะแบบเนี้ยแต่พูดไม่รู้เรื่องนะ นี่แหละมาม่าเลยอยากได้โต๊ะทำงาน เพราะว่าถ้าวาดตรงนี้ลูกเห็นลูกก็เล่น เขาอยากเล่นก็ให้เล่นไป นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ <laughs> สิชาเอางานมาพิงตากลมไว้นะ ไทชิเขาก็เอาจานสีมาวาง เอาหนังสือมาวาง <laughs> หัวเราะ เป็นไงสวยไหม เอาสีปั๊มมือเอา ดูงานเต็มๆนี่ ไทชิเขาอยากเล่นปั๊มมือ ก็เลยปั๊มมือแล้วก็ให้เขาเอานิ้วจุ่มสีแปะเป็นจุดๆเล่นอะไรเงี้ยค่ะ ไทชิรอมาม่าด้วย <laughs> เอาตัวมาเตะไทชิ
まだおるで。
โอกี้ですかไทชิสนุกมากค่ะทุกคน หอบเลย อุ้มเอตาขึ้นมาด้วย ตอนนี้ก็ขึ้นมาเล่นเป็นรอบที่2แล้วนะคะ เฮ้ย ดูสิ มันสูงมากๆเลย เหนื่อยมาก เอาไป ปั่นมาเจอสนามเด็กเล่นที่ใหม่อีกแล้วค่ะ วันนี้เลาะสนามเด็กเล่นไปเรื่อยๆ เจออันไหนแวะอันนั้น นี่ อันนี้แบบเหมาะกับเด็กน้อยดี อันเมื่อกี้มันสูงเหนื่อยมามา ก็อันตรายด้วยทิ้งเอตะไว้คนเดียวไม่ได้ อันนี้ดีกว่าแบบของเด็กน้อยดีค่ะ เอตะเล่นได้ ชอบอันนี้เหรอเอตะอยากเล่นอันนี้เหรอ อยากขี่วันๆเหรอลูก อุโจซึ ตุ่มตุ่มตุ่มอะโจซึ อะเซโนะตุ่มตุ่มตุ่ม อะโจ ซึ เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน ไทชิ ไทชิเมื่อกี้ไทชิแกล้งจะให้ฮิปโปกินเอตะ ฮะไทชิแกล้งน้องเหรอลูก เอตะไม่ยอมไปเล่นตัวอื่นเลยชอบฮิปโป อะจ้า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  อะจ้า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  ดูชอบฮิปโปจะพาไปสวนสัตว์ไหมลูก เอ้ยดูเขาเถอะ อ่ะอ่ะ ลงได้ไหม อ่ะลงได้ไหม แมลงแมลง อ่ะลงได้ไหมลูก อ่ะจ้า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  เอตะ เอตะชอบฮิปโป นี่ก็มาแวะพักที่ตู้กดน้ำนะคะ มาซื้อน้ำเปล่ากลิ่นพีชค่ะ สิชาชอบกิน ตอนนี้อะคำปาย ลูกๆก็อร่อยกันใหญ่เลย คำปาย ไทชิแย่งกินก็เลยต้องซื้อใหม่อีกขวดหนึ่ง แบ่งกับเอตะค่ะ เอตะชอบเหมือนกัน ดูดกันใหญ่เลย อะคำปาย เฮ้โอ้ไทชิกินไปเกือบครึ่งขวดนะ สุดยอด นี่นะ แต่ว่าตู้กดน้ำมันจะแพงหน่อย ขวดตั้ง140 เยนเนี่ย ซื้อในซูเปอร์ถูก นี่เห็ดย่างนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ไม่ได้กินนานแล้ว ไปเจอเห็ดแชมปิญองมาพอดีเลย ซื้อมาย่างค่ะ ก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบง่ายๆทาน กินยากินิกุกันนะคะ เย็นนี้
上手上手。はい、
ป๊าป๊าป้อนข้าวลูก วันนี้อาบน้ำกันเร็วนะ เพราะว่าเมื่อเย็น เอ้ย เมื่อช่วงบ่ายออกไปเล่นกันมา เคลอะมาก กลับมาก็เลยอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดนอนกันเลย ไทชิจะกิน สองพี่น้องออกไปนั่งดูวิว <laughs> แอบดูพี่น้องออกมานั่งดูวิว พี่ไทชิได้น้ำผลไม้แล้วแบบแหมออกมานั่งเก้าอี้ <laughs> ไทชิทำอะไรลูกกินดินอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอ้ยหรือพี่ไทชินั่งเก้าอี้ชิวเลย มาไปกินข้าวกันดีกว่า นี่วันนี้ลองกินนะคะ หมูทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ กินเป็นตัวนี้ดูนะคะ ซัมจัง ซอสซัมจัง ไม่รู้เป็นยังไง ซื้อมาลองครั้งแรกค่ะ เมื่อกี้ลองชิมมันก็แบบเผ็ดๆหวานๆคล้ายๆเต้าเจี้ยว แต่ว่ามันเผ็ดๆ เนี่ยลองกินกับหมูย่างดู น่ากินไหมคะ เนี่ยเห็นในรูปเขากินกับเหมือนหมูกรอบอะกับผัก ก็เลยลองกินตาม นี่นะคะเพิ่งรู้ว่าแถวบ้านมีลานย่างบาร์บีคิวฟรีนะคะ นี่ ก็เตรียมอุปกรณ์มากันเองนะคะ ก็คือพวกถ่านพวกเต็นท์นะคะ ของกินเตรียมมาเอง ถ้ามี
あとしたら、
โต๊ะเก้าอี้สำหรับให้ย่างบาร์บีคิวฟรีค่ะ
うん。
ดีงาม มีลานจอดรถ ลานจอดรถก็ฟรีนะคะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นสโมสรนะคะ ข้างใน ข้างหลังก็จะเป็นสนามเทนนิสก็คือ จ่ายตังค์เพิ่มนะคะ แล้วก็เข้าไปเล่นเทนนิส ข้างหลังได้ แล้วก็มีภูเขาให้เดิน เล่นออกกำลังกายได้ค่ะ ดีงามมาก ใกล้บ้านด้วย ซื้อชั้นมาวาง เครื่องปรุงใหม่นะคะ จากร้านไดโซนะ ก็ไปตัดดอกไม้ข้างนอกมาปักแจกันเพิ่ม เอาขนมมานั่งกินข้างนอก ชิลจัดค่ะ เอาขนมมานั่งกินดูวิวหลับค่ะ <laughs> สุดยอดค่ะ ถึงบ้านแล้วลูก จักรยานมาสบาย นั่งออกไปแป๊บเดียวเอง หลับแล้ว เอ๊ะ <laughs> เที่ยงนี้ขอทานแบบไทยๆนะคะตำข้าวโพด ไก่ย่างหมูย่างนะคะ แต่ว่าทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะ เห็นว่าสีก็สวยเหมือนไก่ย่างเลย มีข้าวเหนียวด้วย ลูกชายเรากินข้าวเหนียวแล้วเนี่ย ไทชิชอบข้าวเหนียว เอออะปะปะปะ เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะรองเท้ามีเสียงชอบ เอ๊ะ ชอบเหรอลูก เอ๊ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ เออมีเสียงจ๊ะจ๊ะจ๊ะ เออเออเออ เออ อ่ะชอบชอบ เออรองเท้ามีเสียงชอบ นี่นะคะ รัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ ส่งแมสมาให้วากาฟรีค่ะ ดูเต็มกล่องเลยอะทำไมส่งมาให้ฟรี
อุ้ย
because
Government make mask เยอะๆไป ก็ bye bye before bye bye บอกว่า มีกล่องไหม มีกล่องไหม มีกล่องเอามาสก์ไหม
แล้วทำ make โยโย่ไป
ใช่
อันนี้ own government เหรอ own government เหรอ
ตอนนี้
หรือว่า now
โอ้ อืม
government
มีเจ๊มีเจ๊
now government make โยโย่ไป
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อ
มีเยอะ
ทำแม็กไว้เยอะก็เลยส่งมาให้ทั้งกล่องค่ะ
ตัว ตัว100 100 3 4 5 6
ก็ดีอะได้แม็กได้แมสฟรีเป็นแมสผ้าเหรอ
9 10 200 300
Hand clean เหรอ Hand clean เหรอ
Use clean สิ
อ๋อเป็น
แต่อันนี้สิเอออันนี้
ไม่สิ use mask สิ อันนี้ bye bye หรือว่า can clean โคจิ mask can clean เหรอหรือ use one time bye bye
Can clean can clean
อ๋อเป็นแบบผ้า
でもอันนี้ไม่สวย อันนี้นะ
อืม รู้แล้วไม่เป็นไรไง ไทยชี้ได้ไง ชี้ใส่
ใช้ได้
เออ ดีได้แมสฟรีเต็มเลย
เอาเพราะว่าสำหรับสะอาด
200 อืมมอกกาบอกว่าจะเอาไว้เช็ด
สะอาด
<laughs> เช็ดโต๊ะ
ใช่
ให้